สวัสดีค่ะทุกคน พามาเดินตลาดนัดคริสต์มาสนะคะ ตอนเย็น Rose Park ไฟสวยมากค่ะท่านผู้ชม Starlight นี่ โอ้ beautiful. Baby, kannst du das Foto machen für mich? Wo der Licht, oh boy, hier. ยาวมาก โอ้ย หกยูโรค่ะทุกคน อ่า เเรียกอะไรนะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนมันวันนี้รู้สึกอยากกินไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกเยอรมันที่แบบว่าอันเล็กๆอย่างเงี้ยมีชีสอยู่ข้างในนะทุกคนก็เลยพาอานนท์จากแวะไปหาแม่ย่ามานะคะ หลังจากนั้นเราก็แวะไปในเมืองมานะคะ ไปเดินตลาด คริสต์มาสกัน ตอนแรกก็กะว่าจะไป เดินจิบไวน์ร้อนๆอะไรเงี้ยพอเห็นคนแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคนเยอะมากๆเลยค่ะ เต็มเลยอะรอแถวกันนานมากแล้วแบบ หนาวมากด้วย <laughs> อากาศไม่มีหิมะนะไม่มีน้ำแข็งนะแต่ว่าอากาศเย็นมากเลยค่ะอานนท์ก็ไม่ได้แบบเตรียมตัวว่าจะไปกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้เอาแบบว่าเสื้อกันหนาวหนาๆไปเนาะใส่เสื้อกันหนาวแบบไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะมันก็เลยหนาวมากก็เลยบอกว่าโอเค กลับมาบ้านก่อนดีกว่ามาทำอาหารให้ลูกวันนี้ก็จะทำติ่มซำค่ะจะทำขนมจีบอีกแล้วนะคะปุ๊กก็ หมักหมูไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะแล้วก็เอานี่ออกจากตู้ฟิตนะคะแล้วก็จะมาทำติ่มซุมกันเนาะ ลูกก็หิวข้าวแล้วตอนนี้ก็หกห้าโมงห้าโมงครึ่งแล้ว
อะไร
โอ้โห
เนี่ย
วันนี้จะทำติ่มซำติ่มซุม ขนมจีบนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะปุ๊กก็หมักหมูไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านี่เลยหมักหมูไว้แล้วก็นี่ก็แผ่นนะคะเอาไว้ห่อเนาะ อาดารอนมาห่อช่วยแม่เร็ว ห่อใส่
สวยไหม โอ้
ดูซิไปได้สร้อยอะไรมาใส่เนี่ย ดูซิเนี่ย มันยังไงมันสวยแบบไหน
สวยไหมอ่ะ
คือ ชอบกินไหมเอ่อ coriander ดารอน
คืออะไร
coriander
อะไรคือโคเรียนดะ
เอ่อขนมเอ่อผักชีเนี่ยเห็นไหม แล้วก็แครอทเตอร์ดารอนชอบมากเลยแครอทเตอร์นี่ใช่ไหม
ชอบแต่ว่าไม่ชอบเท่าไหร่ถ้าทำกับสลัด
ฮะ
ชอบแบบกินเล่นๆนะ
แต่ว่าทำแบบนี้ไม่ชอบ
อืม
ทำไมอ่ะมันต่างกันยังไง
ไม่ชอบกินผัก
ไม่ชอบกินผัก
ใช่
แล้วกินอะไรอ่ะ
กิน ของ
กินผักมันก็ต้องมีวิตามินวิตามินไง
กินอะไรก็ได้แต่ไม่กินผัก
กินอะไรก็ได้ไม่กินผัก
ใช่
กินเนื้ออย่างเดียวไม่กินผัก ผักมีประโยชน์ต่อร่างกาย มันก็ต้องกินผักด้วย
รู้ แต่มันไม่อร่อย
เนาะที่เวลา ที่เวลาส้มตำตำบักหุ่งทำไมกินล่ะ มันก็เป็นผักเหมือนกัน
แต่มันเผ็ดแซ่บดี
เผ็ดแซ่บดี นี่ค่ะทุกคน
ผักอันไหนนั่นเนาะ ผักอันไหนอร่อยหนูก็กิน อันไหนไม่อร่อยหนูไม่กินหรอก
เหรอแล้วแม่ทำอร่อยไหม
บางครั้ง
บางครั้ง <laughs> มีครั้งไหนที่ทำไม่อร่อย
อืม
มีอะไรที่แม่ทำไม่อร่อย
ไก่
ฮะ
ไก่
ไก่ตอนไหน
มันไหม้ตลอดเลย
<laughs> ไม่ใช่ มันไม่ได้ไหม้มันมันเป็นแบบนั้นแม่ใส่ซีอิ๊ว ใส่ซอส
เฟรนช์ฟรายก็ไหม้นะแม่
มันก็เลย
ก็บอกแล้วแม่ใส่ซีอิ๊วในเฟรนช์ฟราย
<laughs> ถ้าหนูทำทำไมหนูไม่หนูไม่ช่วยแม่ทำล่ะบางทีแม่ก็ ลืมดูไง
หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอบยังไง
แล้วหนูก็ต้องเรียนรู้ช่วยแม่ทำอาหารสิ จะให้แม่อบให้กินตลอดได้ไงแม่ก็ทำงานเหนื่อยเนี่ย
หรือว่าหนูต้องถ่ายมือหรือว่าถ่ายหน้าแม่ด้วยเนี่ย
อืมไม่ต้องถ่ายหน้าแม่หรอก เพราะเดี๋ยวเขาจะเห็นความสวย หิวแบบไหนหิวเยอะไหมทำเยอะไหม
ทำเยอะ
ฮะ
ทำน้อยก็ได้
อืมไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวมันจะอ้วน
ทำน้อยดีกว่า ไม่ใช่
ทำไม
ขี้เกียจถ่าย
อ้าว <laughs> ไก่นี่แม่ทำกี่ครั้งไม่กี่ครั้ง
ทุกครั้งเลย แต่บางครั้งก็ไม่ไหม้หมด
อืม
ไม่บางอัน บางอันไหม้แม่ก็ให้แต่หนูอันไม่ไหม้เนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือ for R F C ใช่ไหม
ไม่ได้อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงสาบานเลยพูดจริง
ไม่ได้พูดความจริงใช่ไหม เหรอ
พูดจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีดึง
พูดแบบนั้นได้ไง แม่ทำอาหารอร่อยจะตาย
มันอร่อยแต่ว่ามันไหม้เกิน มันเค็มอ่ะ
เหรอ
อืม
งั้นต้องเบามือลงนิดนึง
หมายถึงไก่นะไม่ใช่ทุกอัน
เหรอ
เฟรนช์ฟรายด้วย
ไม่ สินไฟก็ไม่
โพสยังไม่เลย
เราก็จะมาทำน้ำจิ้มอันนี้ก็จะปิดฝาไว้นะคะนี่ ต่อไปก็จะมาทำน้ำจิ้ม ใช้หม้อ ใส่น้ำนิด นึง
Ich will keine sehen.
อ่า เปิดเตา ใส่น้ำตาลทรายไปเลยค่ะ
Komm doch. Komm. Das sieht gleich dein Gesicht. Godzilla boy.
Deine Mama macht doch noch ein Video. Dann soll er.
นี่นะคะมาทำน้ำจิ้มมาทำซอสกันค่ะ
เออ
ซอส ใส่พริกแห้งค่ะลงไปสักสามเม็ด
แม่
พริกแห้ง
แม่
แล้วก็ใส่เอสซิกนะคะใส่ น้ำส้มสายชูถ้าใครไม่มีน้ำส้มสายชูก็ใส่คลุกเป็นบาซามิโคมันจะออกแบบ น้ำจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเอาไว้ใส่สลัดนะคะ ก็ใส่แทนได้เหมือนกันนะคะ
ไม่กินได้ไหม
จะออกเปรี้ยวๆกินลองกินดูได้อะ
แม่โกหกหนูนะ
หนูมันดิบหนูจะกินทำไมแล้วก็อันนี้ค่ะเป็น ซอสถั่วเหลืองค่ะซอส
พูดจริงอันนี้กินได้ไหมเนี่ย ฮะ
Ivi?
เออ
Soll ich mit, äh, warte. Soll ich bei,
แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ
soll ich live gehen bei, warte, ich gehe live, warte mal. Hast du schon gemacht?
Usch, usch, usch.
Du mach doch Video, mein Gott, hör doch mal auf.
เกลือนิดนึง
Wer macht das? Warum siehst du überhaupt ein äh, Schuh an? Sieht das aus?
โอ้เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนน่ากินไหมคะโอ้โหขนมจีบ อันนี้ก็น้ำจิ้มนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหเปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ดนิดๆโอ้โห ห้าชิ้น
แม่แม่ให้ไอ้ถามนี้ทำไมให้ถามอื่นดี ถามอันนี้
อืมพอไหม
นะ
ปื๊ดจะเอาใส่นี่อ๋อโอเค
คอย
เอา ทำไมอะใส่อันนี้ไม่ไม่อร่อยไม่สะใจ
แล้วมันซอซอสมันร้อน
สดไม่สะใจ
โหน้อยเกิน
เอาพริกด้วยไหม
มันเผ็ด
เดี๋ยวแม่จะลองชิมดูนะคะ คุณอานนท์เขาไม่กินค่ะเขาลดหุ่นตอนเย็น แม่จะลองชิมดูสองชิ้น ใส่ซอสลงไป ถ้าบอกก็หมดสิต้องให้กินที่หลังเพื่อน
ไม่ได้เอามา <laughs> ได้กลิ่นถึงห้องเลยมานี่เลย
อือหื อนี่ค่ะ
อื้อหือ
อือหือ
กินโชว์ด้วย
อือหื
อืมเอามาให้หมด
อ อือ
ใช่
อือโอ้โห นี่คือนิ่มมากเลยไอ
ห้า
อะไรนะ หมูค่ะ หมูค่ะ หมูนิ่มมากเลยอ่ะมาซิมดู
ห้า
เดี๋ยวมาให้กล้อง <laughs> มาซิมต่อหน้ากล้องเร็ว
ป้า
อืม อืม โอ้โห แย่งกันแล้วค่ะสองคน สุดท้ายแล้วนะคะ มีแค่นี้แหละ นี่คือสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จภารกิจของแม่แล้วนะคะทุกคน ขนมจีบหมดหม้อเลยค่ะ หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลนะคะ <laughs> หมักหมูหนึ่งกิโลนะคะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะแพทริกกับดารอนชอบมากเลยเมนูนี้นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ